ประเด็นของคุณขวัญ อุษามณี เธอได้ออกมาตอบนะฮะหลังจากที่มี
อืม
มีการเล่าในรายการนะครับร้ายได้อีกนะก็คือคุณแม่ของคุณแก้มบุ๋มนะฮะคุณแม่ลีนะก็ออกมาเล่าในรายการนี้บอกว่าเธอก็คือลูกสาวของคุณแม่เนี่ยคุณแม่คุณแก้มบุ๋มเนี่ยเขามีปมในใจถึงขั้นที่จะต้องพาไปพบจิตแพทย์กันเลยทั้งแม่และลูกนะครับเพราะว่าวีรกรรมของนางเอกสาวคนหนึ่งที่ไม่ชอบหน้าลูกสาว
อืม
จนถึงขั้นยื่นคำขาดไม่ขอร่วมงานด้วยแล้วก็สั่งปลดคุณแก้มบุ๋มเนี่ยออกจากละครนะครับอุ๊ยนี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่า
<laughs>
นางเอกมีอำนาจในการ
อำนาจ ขนาดนั้นใช่ไหม
ปลดนักแสดงร่วมละครเรื่องเดียวกันได้ด้วยเหรอ
อืมทำได้ทำได้
จริงเหรอเราเคยใช้อำนาจนั้นไหม
ได้ยินมาแต่ไม่เคยใช้เพราะไม่ไม่มีอำนาจ
หรือว่าอาจจะต้องเป็นเบอร์ใหญ่ในยุคนั้น
อาจจะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน
แต่น้องเอมยืนยันว่ามี
ได้ข่าวมา
<laughs> อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเราพลิกจากหน้ามือเป็นหลังอะไรสักอย่างนะฮะ
<laughs> เดี๋ยวไปไม่ถูกเลย
ครับคือเขาบอกว่าวีรกรรมของนางเอกคนนี้เนี่ยไม่ชอบหน้าลูกสาวเธอจนถึงขั้นยื่นคำขาดไม่ขอร่วมงานด้วยแล้วก็ปลดออกใช่ไหม
อืม
แล้วก็หลุดมาหนึ่งประโยคบอกว่าคุณเกลียดพวกเราทำไมในรายการที่คุณแม่พูดนะ
แต่เขาไม่ได้เอ่ยชื่อถึงใครเลยนะ
ไม่ได้เมนชั่นถึงใครเลยแต่คือแบบเหมือนมาเล่าแชร์ประสบการณ์ที่ผ่านมาในอดีตว่าเนี่ยมันมีสาเหตุนะที่แม่ลูกจะต้องไปเจอคุณหมอ
ค่ะ อืมอืม
อะไรแบบนี้นะครับงานนี้โลกออนไลน์ของเราถกกันสนั่นแล้วก็ตามหาตัว
เอาอีกแล้วนะ ชาวเน็ต
อืม คืองานนี้เนี่ยมีหนึ่งชื่อที่โผล่ขึ้นมาในคอมเมนต์นะ
อืม
เขาบอกว่าเป็นชื่อของคุณขวัญ อุษามณี ทางด้านคุณขวัญนี่ก็ออกมาตอบเลยในช่วงไลฟ์สดนะฮะแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ถามหลังถูกโยงว่าเออใช่คนที่คาดเดาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับขวัญตอบยังไงไปฟังกันบางช่วงบางตอน
โอ้ อืม
ใช่ต้นเหตุที่ทำให้แก้มบุ๋ม ไม่ได้เล่นละครด้วยกันไหมคะพี่เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ น้องเขาจะเล่นละครหรือน้องเขาจะไม่เล่นไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพี่เลยยังคุยกับแม่พี่เลยเมื่อก่อนที่แม่เขาขายครีมเขาก็ยังคุยกับแม่พี่เลยนะ ไม่มีอะไรเลยมันมาเกี่ยวอะไรกับพี่อีกอะ <laughs> อะไรก็ขวัญเนาะ
โอ้
อ่า
อะไรก็ขวัญแต่เมื่อกี้พี่ขวัญเสียงสูงอยู่เหมือนกันนะใช่ไหม
ประโยคแรกที่เปิดมาใช่ไหม
เออ
เกี่ยวอะไรกับพี่ล่ะ
ใช
อ่าก็อาจจะแบบเป็นจังหวะใส่ต่างหูด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
่ ใส่ตังหูใส่อารมณ์นิดนึงแหละมันก็
หรือว่ามันมันทิ่มหูก็เลยแบบเกี่ยวอะไรกับพี่โอ้ <laughs> ไม่น่าใช่นะครับอ่ะทีนี้ทางฝั่งของคุณแก้มบุ๋มยังไงเธอเองก็มีไลฟ์เหมือนกันแล้วก็พูดลอยๆออกมานะครับบอกว่าเรารู้อยู่แก่ใจว่าทำหรือไม่ทำจังหวะ
ใช่ใช่ อุ้ย
timing มันดีเหมือนกันนะ
มันมันเหมือนตอบโต้กันแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาพูดถึงกันหรือเปล่าหรืออาจจะแบบลอยทั้งคู่ไง
มันโบ๊ะบะอะ
<laughs> เออผมอ่ะ
<laughs> หมายถึงว่าจังหวะมันแบบโอ้โหรับส่งกันพอดีประมาณนั้นนะงานนี้บรรดาขาเมาส์เขาบอกว่าเตรียมเก็บเสื่อหรือยังนะครับไม่รู้แหละก็คืออาจจะต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าสุดท้ายท้ายที่สุดเนี่ยจะได้รับการเปิดเผยจากทางฝั่งของคุณแม่แล้วก็คุณแก้มบุ๋มหรือเปล่าว่าคนที่
ค่ะ อืม
ทั้งคู่หมายถึงคือใคร
คือถ้าสมมุตินะอันนี้พูดแบบพูดแบบจริงๆว่าถ้าสมมติมันไม่ใช่คุณขวัญ อุษามณีอ่ะ
ครับ
คุณแก้มบุ๋มคุณแม่ก็อาจจะต้องออกมาเคลียร์นะเพราะว่าจะทำให้คนเข้าใจผิด
อืม
ถูกไหมล่ะเพราะตอนนี้คุณขวัญเขาโดนโจมตีอ่ะโดนเป้าเป็นเป้าหมายอยู่
เป้านิ่งเลยไหม
นิ่งเลยเพราะว่าเวลาเขาไลฟ์ก็จะมีคนเข้าไปคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยบางทีเขาก็เบื่อที่จะตอบเหมือนกันคือเข้าใจทั้งสองมุมมองแต่ถ้าใช่ก็อาจจะต้องมีเรื่องที่ต้องเคลียร์กันอีกยาว
ครับ